สวัสดีครับ วันนี้bacidea มาพร้อมกับ Oppo N วัน CyanogenMod Edition นะครับ พูดง่ายๆมันก็คือตัว Oppo N วัน รุ่นปกติ แต่ว่าติดตั้ง ROM ของ Cyanogen มาให้นะครับ จากโรงงานเลย รูปร่างหน้าตานะครับ อย่างที่บอกครับมันคือ Oppo N วัน รุ่นปกติ ฉะนั้นทุกอย่างเหมือนกันหมดทั้งสเปคทั้งหน้าตารูปร่างนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวของ CyanogenMod เนี่ย ก็จะมีเคสอย่างนี้มาให้นะครับ ก็จะมีเขียนข้างล่างว่าเป็น เอ็น วัน นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ด้านบนก็จะมีเขียนว่า Limited ช่องข้างหลังก็จะเป็นช่องของ O-Touch นะครับ ส่วนของกล้องก็สามารถหมุนได้นะครับ ปัญหาของ ซี เอ็ม ปกติก็คือว่า ROM อาจจะทำมาได้ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ หรือว่าไม่รองรับทุกฟีเจอร์นะครับ ฉะนั้นรุ่นนี้ผมจะให้ดูว่ามันรองรับฟีเจอร์ได้มากแค่ไหนนะครับ เริ่มจากการทำงานปกติทั่วไปเลยนะครับ สามปุ่มล่างเราสามารถตั้งค่าได้ว่าจะให้ปุ่มไหนทำหน้าที่อะไร อย่างเช่นเดิมทีเนี่ย ถ้าค่าจากโรงงานมาต้องกดปุ่ม Home สองครั้งจะเป็นการเข้า Recent App ผมก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นปุ่มนี้เข้า Recent App แทน แล้วข้างบนนี้ก็มีการเคลียร์แอปทุกแอปได้นะครับ ปุ่มเดียว ส่วนการแจ้งเตือนข้างบนนี้ ก็แบ่งเป็นสองแท็บนะครับ อันนี้คือแจ้งเตือน อันนึงก็เป็นการแจ้งตั้งค่าทั้งหมดนะครับ เนื่องจากว่าตัว ROM นี้เป็น ROM ที่ทาง Oppo จับมือกับ Cyanogen เลย ฉะนั้นตัว ROM ค่อนข้างจะครอบคลุมมีฟีเจอร์ครบนะครับ เรื่องของ Home Screen ก็จะเป็นตัว Home เดิมๆนะครับ ก็ตั้งได้ว่าจะให้การเรียงแอปมีแนวตั้งแนวนอนกี่แอปนะครับ หรือว่าจะให้มีเอฟเฟกต์การเปลี่ยนหน้ายังไงบ้างนะครับ ก็สามารถเลือกได้ ตัว App Drawer นะครับ ก็เลือกได้ว่าจะให้ซ่อนแอปตัวไหนไว้บ้าง หรือว่าจะให้แท็บการทำงานของตัวแอปกับตัว widget รวมกันหรือเปล่า หรือว่าแยกกันนะครับ เลือกเอฟเฟกต์การเปลี่ยนหน้าได้ หรือว่าการตั้งค่าของ dock ข้างล่างนะครับ จะให้มี dock กี่อันนะครับ แล้วก็จำนวนไอคอนที่วางบน dock นะครับ ให้มีกี่ไอคอนก็ตั้งได้ ให้หน้าจอหมุนหรือเปล่านะครับ Auto Rotate การตั้งค่าของปุ่มสไลด์ที่ว่าอยู่ข้างหน้าเมื่อกี้นะครับนี่นะครับ จะเปลี่ยนค่าแอปตัวไหนบ้างก็ตั้งได้ อย่างเช่นผมเปลี่ยนตัวนี้ อยากให้เป็นแอปอื่น ก็สามารถตั้งได้ แล้วก็เลือกได้ว่า ระหว่างที่อยู่ในหน้าล็อกหน้าจอนะครับ การกดแต่ละปุ่มให้ทำอะไรบ้าง อย่างเช่นผมตั้งไว้ว่ากดปุ่ม Home ค้างไว้ให้เปิดไฟฉายนะครับ สามารถเปลี่ยนธีมได้นะครับ ตัวธีมนี้ก็โหลดได้จากตัว Play Store ได้เลยนะครับ Interface ก็เป็นการตั้งค่าพวก Status Bar พวกโชว์นาฬิกานะครับ หรือว่าไม่โชว์ มีการโชว์พวกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่หรือเปล่าอะไรพวกนี้นะครับ ตั้งค่าได้ ตัว Quick Setting นะครับ ก็เป็นการจัดการเกี่ยวกับพวกปุ่มในการแจ้งเตือนข้างบนนะครับ ปุ่มพวกนี้นี่นะครับ อย่างเช่น นี่นะครับ เราจะจัดเรียงย้ายตำแหน่ง หรือว่าจัดการเกี่ยวกับการแจ้งเตือนแถบแจ้งเตือนเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ เราจะให้โชว์ ตัว setting ข้างบนนี้ไหม หรือว่า เนี่ยอันนี้ให้โชว์ อันนี้ก็คือปิดไป นี่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ระหว่างที่หน้าจอปิดอยู่ เราสามารถใช้ gesture ได้ อย่างเช่นเคาะหน้าจอสองครั้งเพื่อเปิดเครื่อง วาดเป็นรูปวงกลมเพื่อเปิดกล้อง หรือว่าวาดเป็นตัว V เพื่อเปิดไฟฉายนะครับ เดี๋ยวลองให้ดู นี่นะครับ วาดเป็นวงกลมแล้วก็เข้ากล้อง ในเรื่องของกล้องนะครับ อย่างที่รู้กันว่ามือถือบางรุ่นพอจับไปลง ซี เอ็ม แล้วเนี่ย การทำงานอาจจะไม่สมบูรณ์นะครับ แต่ว่าตัวนี้จุดเด่นคือกล้อง แล้วก็ทำมาได้ดีนะครับ ก็คือลูกเล่นมาครบเลย อย่างเช่น นี่นะครับ มี เอช ดี อาร์ มีโหมด Beauty มีโหมด Slow Shutter Smart Scene นะครับ แล้วก็จะเลือกโหมดเองก็ได้อย่างนี้นะครับ แล้วการหมุนกล้องก็ทำงานได้ ได้ดี เดี๋ยวให้ดูครับตึ๊ดเห็นไหม นี่นะครับ ก็ไม่เพี้ยนนะครับ นี่นะครับ ขนาดรูปก็เลือกได้หลากหลายมาก ส่วนโหมดการถ่ายนะครับ ก็จะมีอยู่ สาม แบบก็คือ ถ่ายรูปปกติ ถ่ายวิดีโอ แล้วก็พาโนรามานะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างรูปถ่ายนะครับ ก็ ถือว่าดีเลยทีเดียว แล้วก็ข้อดีของมันนะครับ นอกจากเรื่องโหมด เรื่องความสวยงามของมันแล้ว ข้อดีของกล้องที่หมุนก็คือทำให้เราเก็บภาพในมุมแปลกๆได้ อย่างเช่นรูปนี้นะครับ ผมถ่ายจากมุมที่ว่า วางวางเครื่องกับพื้นอย่างเงี้ยครับ วางไว้กับพื้น แล้วก็หมุนกล้องออกไปอย่างนี้ เนี่ยนะครับ ก็คืออยู่ประมาณนี้ ก็จะได้รูปที่ มุมที่แปลกออกไปนะครับ ส่วนของการโทรนะครับ ก็ปุ่มก็ใหญ่ชัดเจนดีนะครับ แล้วเวลาเรากดเบอร์อะไรขึ้นมาก็จะมี เป็นการ ค้นหาเบอร์ตรงนี้นะครับขึ้นมา ส่วนของการตั้งค่าที่น่าสนใจก็อย่างเช่น มีการสั่นเมื่อมีการรับสาย สั่นเมื่อ มีการทำ call waiting หรือว่าสั่นเมื่อวางสายอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่า ทำ blacklist ก็ได้ เป็นการพ่วงกับบล็อกเบอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ สำหรับการส่งข้อความนะครับ ก็มีรายละเอียดเล็กน้อยก็คือ สามารถใส่อีโมจิได้ นี่นะครับ แล้วก็ ตรงปุ่มมุมล่างขวาตรงนี้นะครับ สามารถเลือกได้ว่าจะให้เป็นปุ่ม emo หรือให้เป็นปุ่ม enter นะครับ โดยการที่ว่าเลือก setting ตั้งค่า นี่นะครับ นี่ตั้งเป็น enter เห็นไหมครับ เป็น enter แล้ว กลับมาดูที่การตั้งค่านะครับ เรามาดูเรื่องของการตั้งค่าปุ่มนะครับ อย่างที่บอกไว้ว่า สาม ปุ่มล่างนะครับ เราสามารถตั้งค่าได้ตามใจชอบนะครับ ก็ นี่นะครับ สามารถตั้งอย่างเช่นว่าปุ่ม Home กดปุ่ม Home ค้างให้ทำอะไรนะครับ อันนี้ผมตั้งว่าให้เป็นการ search นะครับ หรือว่ากดปุ่ม Home ติดกัน สอง ครั้งให้ทำอะไร เช่นกันครับ ปุ่มเมนู ให้ทำอะไรบ้าง โอคลิกนะครับ เป็นอุปกรณ์เสริมที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้ว ก็จะมี ลูกเล่นให้ใช้อย่างเช่นว่าใช้แทนการถ่ายรูปนะครับ แทนปุ่มชัตเตอร์นะครับ หรือว่ากดเพื่อเรียกมือถือ ไว้ใช้ในกรณีที่ว่าเราหามือถือไม่เจอ หรือว่า เป็นการแจ้งเตือนถ้าเกิดเราออกจากระยะนะครับ ส่วนของโปรไฟล์นะครับ เป็นการตั้งค่าสำเร็จรูปนะครับ เอาไว้ให้เราสามารถเปลี่ยนรูปแบบได้ด่วนๆอย่างเช่นว่าเวลาอยู่บ้านอยู่ที่ทำงานกลางวันกลางคืนเราจะตั้งค่าต่างกันยังไงบ้าง อย่างเช่นอยู่บ้านเราจะตั้งว่าเราจะเปิด Wi-Fi เปิด จี พี เอส เปิด Bluetooth นั่นนะครับ ก็ตั้งได้ หรือว่าหมวดเงียบทำอะไรบ้าง ก็คือปิดทุกอย่างเลยหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ ต่อมานะครับเป็นส่วนของ Security หรือว่าการรักษาความปลอดภัยนะครับ ที่น่าสนใจและมันมันมีเพิ่มเติมจากรุ่นอื่นๆ ก็คือตัวของ Privacy Guard นะครับตัวนี้ เป็นการเรียกว่าเป็นการเอาง่ายคือการป้องกันความปลอดภัยนะครับ ก็ดูว่าแอปตัวไหนบ้างที่ว่า ไม่ต้องการให้มันเข้าถึงข้อความส่วนตัวข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าเรากดไว้แล้วแอปนี้ก็จะเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของเราไม่ได้นะครับ Blacklist นะครับ Blacklist ก็ตามชื่อเลย เป็นการใส่ Blacklist เบอร์หรือว่าคนที่เราไม่ต้องการติดต่อด้วยนะครับ แล้วก็มีหมวดของการปรับแต่ง performance ก็คือเราสามารถ ปรับแต่งความเร็ว overclock เครื่องได้นะครับ ตามต้องการ แต่ว่าหมวดนี้ก็ควรจะมีความรู้ในการปรับแต่งนะครับ ไม่งั้นเครื่องอาจจะเสียหายได้ ที่น่าสนใจนะครับ แม้ว่าเครื่องนี้จะเป็น ROM ซี เอ็ม ก็จริง แต่ว่าเครื่องนี้ไม่ได้ root มาให้นะครับ ต้องมา root เอง อีกส่วนที่มีมาให้นะครับ ก็คือส่วนของ File Manager หรือว่าการจัดการไฟล์นะครับ จริงๆมันก็คือการจัดการไฟล์ธรรมดานี่แหละ แต่ว่าที่น่าสนใจแล้วก็เป็นที่น่าสังเกตก็คือว่า มันรองรับการทำงานของ ยู เอส บี on the go นะครับ ก็คือสามารถเอาแฟลชไดรฟ์มาเสียบแล้วก็อ่านไฟล์ตรงๆได้เลยนะครับ โดยรวมนะครับ มันเป็นเครื่องที่น่าสนใจเพราะว่ามันเป็นรุ่น ซี เอ็ม ก็จริง แต่ว่าเป็น ซี เอ็ม ที่ทาง Oppo จับมือกับ ซี เอ็ม แล้วผลิตออกมานะครับ ไม่ใช่ ซี เอ็ม ที่เอามาติดตั้งกันเองนะครับ ฉะนั้นฟีเจอร์ต่างๆ มาให้ครบทุกอย่างนะครับ แล้วก็ข้อดีของ ซี เอ็ม ถ้าคนไม่รู้ก็คือว่ามันเร็วมาก เร็วกว่า ROM ปกติทั่วๆไปนะครับ แล้วก็การอัปเดตหรือว่าการลอยแพการตกรุ่นเนี่ยถือว่าน้อยมาก การดัดแปลงการแก้ไขการปรับแต่งเนี่ยก็ทำได้ครบนะครับ อย่างเรื่องการเปลี่ยนธีมเปลี่ยนอะไรพวกเนี้ยมีครบ เรื่อง Security ต่างๆ ก็มีมาให้นะครับ ก็ถือว่า เป็นอีก ROM อีกตัวหนึ่งที่น่าใช้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับ ที่มันน่าสนใจจริงๆ คือว่ามันเป็นมือถือเครื่องแรกที่ติดตั้ง ซี เอ็ม มาให้เลย หรือว่า CyanogenMod เนี่ยนะครับ ถ้าใครที่ชอบเล่น ROM โมหรือว่าดัดแปลงปรับแต่งอะไรเยอะนะครับ ผมแนะนำว่าให้ลองหาเครื่องนี้มาเล่นดูนะครับ เพราะว่าคุณจะประทับใจกับความเป็น ซี เอ็ม ที่ที่ฟีเจอร์ครบอะครับ ไม่เหมือนเครื่องอื่นๆ ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดมีอะไรก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ